อยากมีคู่ครองอยู่กันไปตลอดไหม อยากอยู่กันไปตลอดมีสี่อย่างนะ ต้องทำให้เสมอกันหนึ่งศรัทธาเธอต้องเสมอกันนะสองจาคะเธอต้องเสมอกันการเสียสละสาม ศีลเธอต้องเสมอกันนะข้อปฏิบัติทางกายวาจา สี่ปัญญาเธอต้องเสมอกันนะแล้วเธอจะอยู่ ด้วยกันได้ทั้งในภพนี้และภพหน้า เห็นนะ เพราะถ้าโยมรักษาศีลดีดีแต่สามีฆ่ากินเหล้า เมาสุราอาละวาดโหไปกันคนละภพแล้วโยมตายไปเป็นเทวดา นะเป็นหญิงเทวดาไอ้นั่นกลายไปเป็นชายผีนะ พระเจ้าบอกว่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผี ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดามีหมดเลยในโลกนี้นะ เอาศีลนี่แหละเป็นเกณฑ์ถ้าศีลไม่ดีเนี่ยโยมนั่นแหละผีแล้วนะนั่นแหละนะระวังอย่าจูงอย่าให้เขาจูงเราไปเราต้องจูงเขาขึ้นมาโยม นะ เพราะนั้น เราต้องมีกำลังให้มั่นอยู่กับคนไม่ดีโยมต้องสร้างความดีเยอะๆแล้วดึงเขาขึ้นมาให้ได้อย่าให้เขาดึงเราลงไป ได้ไหมเดี๋ยวมันจะเป็นผีทั้งคู่นะ แย่เลยทีนี้นะตัวใครตัวมันนะ ดิฉันมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง เธอรักสามีมากแต่สามีไปมีบ้านเล็ก แสดงว่าบ้านเราใหญ่กว่านะ ไม่เป็นไรโยมสบายใจได้แล้วนะ เธอทุกข์จนคิดฆ่าตัวตาย ดิฉัน คิดฆ่าตัวตายยังไม่ได้ฆ่าใช่ไหมไม่เป็นไร นะอย่าเพิ่งฆ่าบอกใจเย็นๆมาฟังธรรมะก่อนนะ ดิฉันอยากได้คำสอน ของพระคุณเจ้าไปฝากเธอขอพระคุณเจ้าช่วยชี้ทางด้วยค่ะ โอ้ย อย่าเพิ่งฆ่าตัวตายโยม ก็บอกแล้วไงโยมต้องการให้สามีมาอยู่อย่างเดิมใช่ไหม โยมทำยังไงรู้ไหม มีใครรู้บ้าง ผู้เจ้าบอกเธอปรารถนาสิ่งใด ต้องการให้คนรักใช่ไหม เธอทำสมาธิให้มาก เห็นนะเธอทำศีลให้ดีไม่เหินห่างจากสมาธิไม่เหินห่างจากฌาน ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา ให้สุญญาคารวัตงอกงามเกิดเธอทำสี่อย่างนี้นะ เธอหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด เธอจะสำเร็จสมความปรารถนาในสิ่งนั้นเห็นไหมว่าพระศาสดาบอกเหตุของการสำเร็จในสิ่งนั้นๆไว้ทุกเรื่อง โยมอยากจะได้อะไรเอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิตติยศ ทำตรงนี้สี่อย่างหรือทำอะไรอิทธิบาทสี่ฉันทะต้องมีความพอใจวิริยะความเพียรจิตตะใจจดจ่อวิมังสาปัญญาใคร่ครวญ ในเรื่องนั้น อิทธิบาทสี่ เป็นธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ เข้าใจไหม องคุณเพื่อให้เกิดความสำเร็จโยมสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นโยมฝากไปบอกเขาเลยนะ อยู่บ้านสบายๆ อยากไปไหนไปนะปล่อยสามีไปไปให้พอไปให้ไกลเดี๋ยวมันหมุนวนกลับมาเองอย่างเป็นมุมแมลงวนแวบกลับมาใช่ไหม ไปให้มันหายสงสัย โยมยิ่งสร้างบารมีมากเท่าไหร่ ไอ้คนที่เป็นศัตรูกับโยมยิ่งพ่ายแพ้มากขึ้นเท่านั้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะแพ้บุญวาสนาบารมีของโยมเองนะ โยมอธิษฐานอะไรอธิษฐานขึ้นหมดโยมจะอธิษฐานขึ้นโยมต้องศีลดีคือกายวาจาดีสองจิตโยมต้องตั้งมั่น นะสามโยมต้องมีวิปัสสนาคือเห็นอนิจจังความไม่เที่ยง สี่โยมต้องวิเวกหลีกเร้นบ้าง เขาไปแล้วใช่ไหมโอ้โหบ้านว่างสบายเลยฉันนั่งสมาธิ เดี๋ยววันดีคืนดีมันกลับมาเองโยมเพราะถ้าสามีกลับมาโยมจะงงนะเฮ้ยเขาฉันนั่งสมาธิเฉยมันกลับมาได้ยังไงวะเนี่ยนะปรากฏว่าอ๋อทะเลาะกับแฟนใหม่ใช่ไหม เนี่ย สะดุดขาตัวเองตกม้าตายเองใช่ไหม อยู่ได้ไม่นานหรอกคนทำผิดศีลห้าใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็วนกลับมาโอ้แฟนเราดีดีเนาะ ไปไหนมาไหนก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่าเลยโอ้แฟนเราดีที่สุดเลยไม่มีคดีแฟนเราอีกแล้วกลับมาหาแฟนเราดีกว่านะ กลับมาเองโยมเอาความดีชนะความไม่ดี นะ ไม่ต้องไปตะลอนตะลอนขับรถเที่ยวหาด่าว่าโอ้โหขมึงตึงอะไรเขาเสียหัวเสียหัวนอนหลับสบายๆนั่งสมาธินะรักษาศีลให้ดีทำบุญทำทานไปอยู่บ้านดูแลบ้านช่องให้ดีนะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ดีเดี๋ยวทุกอย่างเรียบร้อยเองโยมเอาความดีชนะความไม่ดีสิเดี๋ยวทุกอย่างดีเอง โยมเชื่อได้เลย นะและโยมไม่ได้ทำตามอาตมานะโยมทำตามพระศาสดาแนะนำไว้เพราะพระเจ้าบอกเธอปรารถนาอะไร จะได้ตามนั้นถ้าโยมทำสี่อย่างนี้ใช่ไหม ไปลองดูเนาะสบายใจแล้วนะ
กราบเรียนถามพระอาจารย์ตอนแรกที่อาจารย์บอกว่า จิตของเราอ่ะ เราไปจับที่ร่างกายของเรา คือละจากการที่เราไปจับที่ความคิดที่อารมณ์ ไปจับที่ร่างกายของเราก็คือจิตของเราแต่ว่า ร่างกายเราเนี่ยเรารู้ตัวมันเห็นชัดเราจับต้องได้ อารมณ์ของเราเราก็รู้ว่าตอนนี้เราโกรธหรือว่าเราพอใจเราก็รู้สึกตัว ความคิดเรายิ่งรู้ตัวใหญ่ว่าเรากำลังคิดอยู่แต่ว่าอาจารย์พูดถึงจิตจิตมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราบังคับมันได้ยังไงนะครับเพราะว่าขนาดความคิดเราเนี่ยเรารู้ว่าเรากำลังคิดอยู่เรายังบังคับยากเลยครับว่าให้คิดหรือไม่ให้คิดแต่ว่าผม อยากทราบว่าจิตมันคืออะไรแล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วมันบังคับ ได้ยังไงนะครับ
โยมไม่ลองสูดหายใจสักทีหนึ่ง เวลาไปชายทะเลเคยไหมสูดหายใจ แล้วก็ปล่อยออกง่ายๆลมหายใจเนี่ยลมที่พัดไปพัดมาแล้วมันพัดเข้าไปในรูจมูกโยมแล้วไหลออกมาเนี่ยมันมีความรู้ไหมลม ลมมันไม่ใช่ชีวิตแล้วใครรู้ว่าลมกำลังไหลเข้าไหลออก นั่นน่ะจิต วิญญาณขันธ์หรือใจ ผู้เจ้าบอกมันคือผู้รู้แจ้งในอารมณ์ อารมณ์อะไรที่จิตเข้าไปรู้แจ้งได้ อารมณ์คือรูปคือเวทนาสัญญาสังขาร ตัวมันเนี่ยมันเป็นธาตุรู้เฉยๆ นะ ที่พระองค์เปรียบเหมือนแสงที่พุ่งไปกระทบฉาก เหมือนอย่างเงี้ยแสงไปกระทบฉากอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีแสง นะ เราก็ไม่เห็นฉากถ้าไม่มีฉากก็ไม่มีแสงนะต่างคนต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้น จิตเป็นธาตุรู้เฉยๆ ตั้งอาศัยในสี่อารมณ์นี้ได้จิตลอยอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ ไม่มีจิตลอยอยู่เดี่ยวๆ ผู้เจ้าบอกผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการจุติการอุบัติของวิญญาณ โดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นะ เพราะนั้นเพียงแค่โยมเอากลับมารู้ว่าเรากำลังหายใจอยู่เนี่ยสูดหายใจเข้า หนึ่งทีเนี่ย รู้ขนาดนี้ไม่ได้คิดเลย เนี่ยธาตุรู้กับลมหายใจสองอันทำงานอยู่ด้วยกัน นะ แค่นั้นเองโยมรู้จักจิตแล้ว นะเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก อานาปานสติที่พระเจ้าตรัสสอนกับภิกขุทั้งหลาย นะ ง่ายไหมจริงๆพระเจ้าสอนง่าย
ขอบคุณครับ
อยากจะหาจิตก็นั่งรู้ลมหายใจเนี่ยรู้จักแล้วจิตเป็นยังไง เป็นธาตุรู้นิ่งๆเฉยๆ นะ แล้วเราดูเนี่ยจิตมันเคลื่อนไปไหน ดังนั้นเวลาโยมคิดเนี่ย นะ จิตที่เป็นธาตุรู้นิ่งๆเนี่ยมันไปเกาะกับความคิดนะ ความคิดไม่ได้โผล่ขึ้นมาเอง จิตเราเนี่ยเป็นคนเข้าไปรู้ความคิด นะ มีการเคลื่อนไปผู้เจ้าเรียกการมาการไป จิตจะมีการเคลื่อน มีตายมีเกิดตลอดเวลา แต่มันเป็นของละเอียดเกิดดับรวดเร็ว ดูมันไม่ค่อยทันหรอกต้องฝึก ง่ายๆคือฝึกรู้ลมหายใจเรื่อยๆนึกถึงลมนึกถึงลมนึกถึงลมเรื่อยๆเดี๋ยวดีเอง เคยนั่งสมาธิบ้างไหมล่ะ
เคยครับ
ล่ะ นั่งยังไง
ก็ อานาปานสตินะครับก็คือ เรา เหมือนกับเราคิดตามลมของเราลมหายใจของเรา
ไม่พระเจ้าไม่ได้ให้คิดตามให้รู้สึกเฉยๆพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายเมื่อเธอหายใจเข้ายาว
ให้รู้สึก
ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ลำงับ นะ เนี่ยอานาปานสติ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ทำแค่นี้ รู้ไปเรื่อยๆมีสติไม่ลืมหลง
แต่เราไม่จำเป็นต้องบังคับให้เราหายใจสม่ำเสมอหายใจยาวหรือหายใจสั้น ก็ได้ใช่ไหมครับคือเรารู้เฉยๆตาม
ก็ใช่ธรรมชาติ
สภาพ ร่างกายของเรา
ใช่ ไปบังคับก็กลายเป็นไปปรุงแต่ง ลมหายใจ นะ แค่รู้ว่าขณะเนี้ยมันทำอะไรอยู่ มันเป็นยังไง ไม่ได้ไปปรุงแต่งไม่ได้ไปสร้างอะไร โยม ไม่ทำอะไรลมหายใจก็ไหลเข้าไหลออกอยู่แล้ว ยังไงลมหายใจก็มีอยู่สั้นบ้างยาวบ้าง มันสั้นเราก็รู้สั้นมันยาวเราก็รู้ยาว นะ